อากาศเป็นใจ สวัสดีค่ะ ช่างหนึ่งนะคะ ช่างหนึ่ง ช่างหนึ่งบางใหญ่ ผัวทำเมียถ่ายนะคะ ขอหน่อย ทำอะไรช่าง
ทำรถ
ตอบได้ดีมาก
ไม่ใช่ทำลูก
ทำรถนะคะ ไม่ได้ทำรูปนะคะ รถที่ไหน รับหมดนะคะ วันๆไม่รู้จะทำอะไรค่ะ เมียว่างจัด ถ่ายอย่างเดียว
ผ้า เช็ดมือดิ
ทำรถไม่ได้ทำรูป ช่างคือเท่แท้ เรามาดูนะคะ ช่างทำอะไร อันนี้รถคลิกนะคะ คลิก เครื่องคลิกนะคะ ลูกค้าเครื่องน็อกมาเมื่อเช้า เตือนลูกค้าหลายรอบแล้ว ลูกค้าไปขับจนน็อกเลย ดูมือช่างนะคะ มอมแมมมาก หัว อุ้ย ไม่ใช่พระอาทิตย์นะคะ หัวช่างเอง หัวช่างก็จะล้านๆหน่อย เป็นยังไง ดูสิ
วาวขาดวาวขาด
วาวขาด ขอดูหน่อย
สุดยอด
นี่นะคะวาวนะคะ ขาดเลยนะคะดู
สุดยอดสุดยอด
ฝืนจนต้องซ่อมหนัก ลูกค้าคันนี้เราเตือนท่านแล้ว ดูจากสภาพรถนะคะ เต็มไปหมดเลยดู มันต้องรื้อเยอะขนาดนั้นนะเธอ
โอ้โห
ฮะ รื้อจนหมดเลย อ๋อ กว่าจะได้เงินลูกค้าแต่ละบาทเนาะ สามีเหนื่อยเหนื่อย เมียก็เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยหาอะไรจับกล้องอยู่
ก็ต้องมือถือกล้องก็เหนื่อยนะเนี่ย แล้วอันนี้มันคืออะไรคะ คืออหยัง
คือเสี้ยสูบเสี้ยสูบ
เสื้อสูบ สูบอะไรอะสูบบุหรี่อะ เสื้อสูบ โหดูมือ มือทำมาหากิน วันนี้เราจะเอารถคันนี้ เอาคันนี้ให้จบ วันนี้ จะจบหรือเปล่า ดูนะคะ ข้างในรถมันจะเป็นแบบนี้ นะ เฮ้ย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  อ๋อ สู้สุดใจ เพราะ I love you ไปละ
เน่า เออเช้าจดเบอร์เปล่าวะ
จดไว้แล้ว มันเละจังนะ ได้ คันเดี๋ยวให้ช่างทำงานกันให้ช่างกินกาแฟกัน
เพิ่มพลังด้วยเนสกาแฟ ขาดไม่ได้เนสกาแฟ กินแล้วสดชื่น
สดลื่นเหรอสดลื่นหรือสดชื่น นะคะใครสนใจมาได้นะ
เออโทรหาช่างหนึ่ง
นี่นะคะร้านเรานะคะหนึ่งเจริญการช่างนะคะอยู่บางใหญ่ซิตี้นะคะ ดูในเพจได้ ค้นหาใน Google Map ได้นะคะร้านช่างนะคะ
บนบ้านอย่างเดียว
ชูปาเดี๋ยวให้ช่างพักก่อน ทำให้เสร็จนะคันนี้